สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเกม MLBB ค่ะ ตอนนี้ ค่ำคืนนี้นะคะ ออมกด 5 ค่ะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วง และออมมากับเมดค่ะ นั่นก็คือไซคลอปค่ะ และสิ่งที่ไม่อยากเจอก็คือเฮลเคิร์ดแต่ก็ได้เจอเป็นที่เรียบร้อย และจูโร่งมีแต่ตัวที่แบบ งัด ตัวที่จะแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ มีแต่ตัวที่ โอ้โห แบบ stun เฮลเคิร์ดก็ stun ใช้ skill ไม่ได้ จูโร่งก็ งัด
Welcome to Mobile Legends!
Oh my god ยูโดราก็ใช้สายฟ้าฟาด
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ตายก็เป็นได้นะคะทุก คน
Smash them! All troops deployed!
และขณะนี้นะคะที่ออมเล่นอยู่ก็คือเวลา 5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว ก็เพื่อนๆคนไหนที่ ถามออมว่าได้เล่นอยู่ไหมจริงๆออมเล่นตลอดนะทุกคนเล่นตลอด
Hey, I'm here, big guy.
แต่แค่ออนไม่ตรงกัน หรือยังไงดี หรือออมอุ๊ย
Planetary movements
จะโพสต์ใน
give me magic.
ช่อง YouTube เหรอคะว่า วันนี้มาอัดแล้ว มาแบกออมด้วยนะ <laughs> ดีไหมคะ ขณะนี้ออมกำลังอัดอยู่อุ๊ย
Universal gravitation determines planetary interaction.
อยากได้ตัวเนี้ย ออมก็จะด็อกแดกด็อกอุ๊ย เพื่อนได้ ก็โอเค เราไม่ตี
Where there's life,
อุ๊ ย
there is movement. Hey!
ยูโดราชาร์จฟิกเกอร์ นี่เจ็บ เรามีลาฟาเอล และก็กำลังจะขึ้นไปข้างบน
Initiate retreat!
ข้างบนมีอะไรเกิดขึ้น แจ้งออมด้วย ออมมาแล้วจ้า
Request backup!
ปิ้ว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  <laughs> งงงงงง มาจากไหนน่ะ
First blood!
อุ๊ย
An enemy has been slain!
อุ๊ย ว้าว เยอะ
Been slain!
นี่ไม่น่ารอด นี
Double kill!
่ โดนหมด โดนหมดเลยทุกคน อุ้ย เราดันป้อม
Initiate retreat!
แตกใน เอา ป้อมกลาง ป้อมกลางเรา
Gather at the turtle!
เดี๋ยวช่วย อุ้ย แตก โอ
Killing spree!
้
Never see don't run!
The enemy has slain the turtle.
ก็คือ โอ้โห ล่าง
Stars are my
เราเจอแองเจล่า แองเจล่า ต้านไหวไหมจ๊ะ ไม่น่าไหวนะ จะแตกแล้ว ป้อมแตกแล้ว นี่ แองเจล่าไปไหน เข้าป้อมไปแล้วทุกคน เฮ้ย มาแน่นอนเฮลเฟิร์ส
Yes, Cyclops is an astronomer.
Ally has
ตายหมด
Just play safe.
อย่าบอกใครเชียว
Stars.
You have been slain.
ตายหมด เฮลเคิร์ดมาตายหมดเลย <laughs> ตลก เฮ้ย
Planetary movements give me magic.
มีแต่ตัวบางๆ เดี๋ยวออมจะไปช่วยล่างดีกว่า เหมือนล่างจะต้องการความช่วยเหลือหรือว่าออมคิดไปเอง ช่วงนี้เปิดเทอมก็ ตั้งใจเรียนกันนะคะทุกคน ตอนนี้แบตเตอรี่ ไม่ไหวแล้วจ้า
Don't run!
ขู่ใช้อันติเมตขู่ เขากลับบ้านไปแล้ว แตกแน่นอนป้อมนี้ ไม่แตกไหวหรอ นี่ เอื้อ
Universal gravitation determines planetary
เอื้อ ว้าว
Has been slain. Enemy has been
เอื้อ เฮลเฟิร์สรอบทำร้ายเราอีกแล้ว ตายแน่นอน นี้โดนลุม เอาแล้วไลล่าเรา ไลล่ามาแล้ว อุ้ย ไม่น่ารอด จังหวะนี้ จังหวะนี้ ตาย แองเจล่าก็ตาย เงาะ ทุกคนพร้อมใจกัน ดันเลนสุดๆ รวมกันเราอยู่แย่ง หมูเราก็ตายสิ
Where there's life,
คะ
there is movement.
เราเลยต้อง
The turtle. Okay.
อุ้ย เอื้อ อุ้ย เอื้อ เอื้ออาย แองเจล่า อุ้ย ไม่ใช่แองเจล่า
Run!
ว้าย มาอีกแล้ว คุณพระ นี่รอด
An enemy
รอดยังไง
Ally has slain the turtle.
ว้าย
Ult is not ready.
มีแขกไม่ได้รับเชิญมาอีกแล้ว
Your team destroyed a turret.
นี่ <laughs> โดนยึดขาไปเลย เอ้ย 5 นาทีผ่านไป
I'm here, big guy.
ป้อมก็คือ เฮ้ย อุ้ยไม่น่ารอดนะเธอ เอารอดเฉย เฮ้ย เราโดนลุม
Slain an enemy.
เฮ้ย แต่ก็ยังได้อยู่นะเนี่ย เอื้อ โอ้โห โอ้โห บาง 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 มีแต่ตัวบางๆ ไม่รอด
Ally has been slain.
อุ้ย โอ้โห โอ้โห โดนขัง ฮิลเคิร์ดไม่รอด อุ้ย สอง สอง สอง
Has been slain.
ไม่รอด รอด รอด
Yes, Cyclops is an astronomer.
โอ้โห
Killing spree.
โอ้โห ว้าว โดนงัด
Shut down.
อุ้ย โดนงัดคาป้อมแบบนี้
Shut down.
ตายเลย เราขอขโมย คีปฮิลเคิร์ดก่อนนะ
Universal gravitation determines planetary interaction.
อย่าส่งเสียงดัง เดี๋ยวเขารู้
Request backup.
เดี๋ยวเขาได้ยินว่าเรามาขโมย
Planetary movements give me magic.
ได้ด้วย
Initiate retreat.
ออมได้ ตาย ไลล่า ไลล่าสุดยอด
Ult is not ready. Our turret has been destroyed.
เฮ้ย เหมือนจะมีคนมาหลอยป้อมเรานะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Ally has been slain.
เฮ้ย
You have slain an enemy.
เฮ้ย เยอะ ไม่ไหว
Has slain the turtle. Our turret is under attack.
เฮ้ย เยอะเกิน
Run!
Okay.
เยอะเกิน เพื่อนมาช่วยแล้ว ขี่ม้าขาวมาช่วยเราแล้ว โอ้ ติด ติด ติดแบบนี้ ก็ไม่รอดสิจ๊ะ นี่ เอาไปเลย เอาโดน <laughs> โดนงับ ผมชอบงับคุณงับงับ
Stars are my eyes.
ไปแล้ว ดันเลนบนไปเลย มาแล้วไซคลอปมาแล้วจ้า มีใครต้องการความช่วยเหลือไหมจ้า เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเยอะ อุ้ย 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 เยอะ อุ้ย
Team destroyed a turret. Double kill.
อุ้ยตายด้วย
Enemy has been slain.
ตายด้วย ตายแบบงงๆ ดาเมจยังเหลืออยู่ ไปแล้ว ไลล่าของเรา ปัก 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 ปัก
Request backup.
Initiate retreat.
แต่ตอนเนี้ย เห็นแบต ของออมไหม แบตจะหมดแล้วจ้า ไปแล้
Yes, Cyclops is an astronomer.
ว วงแหวนของเขาเตรียมแผนที่เพื่อจะไปผจญภัย ในดินแดนอันไกลโพ้น แล้วก็มีลูกแก้ว 5 ลูก ที่รายล้อมเขาอยู่ ไปจ้า ไปหาจูโล่งจ้า
Initiate retreat.
Stars are my eyes.
จูโล่งเรียกหาเราจ้า นี่
You have slain an
ไปไหน ไปไห
Yes, Cyclops is an astronomer.
น เอาหนีแบบนี้ไม่รอดนะเธอ หนีแบบนี้ไม่รอดนะ เอารอดเฉย วิ่งเร็วด้วย ลอยไปละล่อง เอาโดนยึดแบบนี้ โอ้โห ตาย โดนยึดแบบนี้ก็ไม่รอด
Team destroyed a turret.
ไปจ้า
Hey, I'm here, big guy.
อุ้ย จะมาจริงเหรอ ไม่มาเหรอ เอ้า เรามีท่านหลอด มาช่วยสมทบ
Launch attack.
เอ้า หลอดเรานี่ แบตเตอรี่ต่ำแล้วจ้า อุ้ย ฮิวเฟิร์ส
Killing spree.
ว้าว
Our turret is under attack.
จูล่องดันบน ตัดภาพมาที่บ้าน แตกแล้ว
Victory!
ค่ำคืนนี้ก็ต้อง ราตรีสวัสดิ์ไปแล้วนะคะ เพราะว่า แบตหมดแล้วทุกคน ก็กดไลค์ให้เพื่อนๆนะคะ เจอกันใหม่ เมื่อมีโอกาสค่ะ จริงๆออมก็ เล่นอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเห็นก็ ทักทายได้
Love outshines the golden crown.
สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ นอนแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้าๆเลย ก็ถ้าออมเล่น ออมยังไงดี ออนไม่ตรงกันนะคะกับเพื่อน โอเคไปแล้วค่ะ